วันนี้เราจะมา รีวิวการแต่งหน้าไปบิน อันนี้กำลังจะไปบิน flight จาการ์ตาโดน roster change จาก standby ไปดูเลยว่าหน้านี้แต่งอย่างไร ไม่ยากทุกคนแต่งตามได้นะ ไป บิน ขณะนี้เวลา สี่ทุ่ม 39จะพยายามใช้เวลาแต่งหน้าแค่30นาทีพอ เพราะว่าโดนเรียกจาก standby ใช้ดี ใช้ดาวบ้า อันนี้ใช้ไฟเพิ่มนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมืด หลังจากลงดาวบ้าเสร็จแล้วเราก็จะใช้สองอันนี้ผสมกัน คืออันนี้ซื้อมาผิดสี อันนี้ซื้อสีมาแล้วมันออกซิไดซ์แล้วมันเข้มกว่าหน้าก็เลยเอาอันนี้มาผสม Maybelline Lumi Matte เบอร์ 128 Infallible เบอร์ 30ผสม อันนี้ไหลมากเห็นไหมแบบ ผสมกันนี้นิดนึง วันนี้ มันจะได้ coverage ที่ ตึบใช้พัฟฟองน้ำชุบน้ำมาแล้ว ชอบแบบชุบน้ำเพราะว่ามันดูแบบ มีพื้นที่ให้เราปะบนหน้ามันขยายใหญ่ขึ้นนิดนึง ก็ผสมอันนี้ เริ่มแรกก็จะปะลงไปตรงที่มัน มีรอยเยอะๆก่อน เนี่ยตรงสิวเนี่ยปาดไป สเต็ปแรกใช้นิ้วที่เราผสมมันเสร็จแล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จนะ ปะลงไปตรงที่มัน มีรอยเยอะๆ แล้วก็เริ่มเกลี่ยจาก กลางหน้าเนี่ย เริ่มจากแนวกลางหน้า
ขอบข้างล่างหน้านี้ช่างมันเดี๋ยวมันก็ลงไป
เกลี่ยแบบ รวดเร็ว
จมูก
ช่วงตรงร่องจมูกเลยรู้สึกมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ก็ ใช้นิ้วแตะๆนิดเดียวพอ แล้วก็ปะตรง ช่วง ร่องจมูกตรงเนี้ย คือมันจะไม่ค่อยเนียนอ่ะ มันจะแบบ เวลาใช้ฟองน้ำปะลงไปแล้วมันไม่เนียนเท่าใช้นิ้วอ่ะ ตรงจมูกเนี่ยใช้นิ้วถูๆๆเลย เนียนกว่า แล้วก็หมดแล้วรองพื้น นี่หมดพอดีหน้า ปะไปบนหน้าผาก ถ้าเฉพาะ ตรงกลางแล้วก็เป็นไปทั่วๆ ฉันตีหน้าฉันแรงเกินไปไหม ไม่ต้องหนามากนะหน้าผาก ลงมาตรงที่ตาด้วย อ่ะ เสร็จแล้วมันก็ยังไม่ค่อยเนียน เราฉีวใช้นาสี มาคาเดเมียไปเลยตรงไหนที่มีรอย ปิดมิด สร้างผิวใหม่ แต่รอยสิวที่เพิ่งเจาะที่มันมีรูเนี่ยมันก็ ปิดมันได้อยู่แล้วแต่ก็ปล่อยไป รอยตรงนี้เลยข้างหน้า ความนูนเนี่ยยังไงมันก็ปิดไม่มิดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าสีเนี่ยปิดได้ คอนซีลเลอร์กรอบสิวก็ประมาณนี้ ต่อไปคอนซีลเลอร์ใต้ตา ปกติเนี่ยใช้ Maybelline Fit Me แต่ว่าตอนนี้ได้ของใหม่มา Hourglass ก็ใช้ของใหม่ แต่ Hourglass ค่อนข้างขาวกว่าหน้า จะเทียบสี Hourglass กับ Maybelline Hourglass สี Fawn ก็ค่อนข้างใกล้กันมาก อันนี้ Maybelline สี Sand 02 หรือ 20 นั่นแหละ อันนี้ Hourglass คือเลือกสีมาได้ดีนะ โอเคใช้ Hourglass Hourglass ลงเฉพาะตรงนี้ ใต้ตา ไม่ต้องลงไปสุดเหนือ ไม่ต้องแตะบนตามากเออยังไงเราก็จะลงอายแชโดว์อยู่แล้วเอาประมาณนี้เสร็จ แล้วก็ใช้พัฟที่เราลงรองพื้นไปเนี่ยมาเกลี่ยเหมือนเดิม เกลี่ยไม่ต้องขึ้นไปให้มันถึงแบบเส้นขนตามากมาย ให้มันขึ้นไปถึงข้างบนบ้าง นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราไม่ได้ลงหน้าผากเยอะ เพราะว่าคอนซีลเลอร์ที่มันเหลือๆติดๆพัฟเนี่ย เราก็เกลี่ยขึ้นมาให้มันถึงหน้าผากได้ เกลี่ยลงมากลางหน้าด้วย งานผิวประมาณนี้ ต่อไปลงแป้ง วันนี้เป็น flight 8 ชั่วโมงกว่าๆ ไปจาการ์ตา 8 ชั่วโมง เดี๋ยวใช้รันให้ดู ที่เคยบ่นไปว่ามันแบบเป็นแผ่นๆ แพ็คๆ เนี่ยมันเป็นยังไง เทลงมาในนี้ เทลงมาใส่ในฝา แล้วพอแตะแป้งขึ้นมาปุ๊บ เป็นแผ่นแบบนี้ไง จะทำให้ดู เนี่ย เกลี่ยได้แค่นี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างโบกเยอะ เพราะว่า flight มันนานนะ เราจะต้องอยู่กับหน้านี้ไปอีกนาน แล้วเป็นคนหน้ามันง่ายมาก โอเค เสร็จจบกับแป้ง เสร็จรองพื้นรัน ต่อไปใช้ contour ของ Oh My Blush อันนี้ชอบมาก คืออันไหนที่คิดว่าชอบแล้วก็จะไม่ค่อยหาเพื่อที่จะซื้อมาแล้วเปลี่ยนแล้วลองไปเรื่อยๆนะ อันไหนที่ชอบอยู่แล้วก็คือจะใช้ยาวๆใช้จนกว่ามันจะ discon อะปัด ประมาณนี้ ลง แค่นี้พอ แบบเบาๆ ไม่งั้นหน้าดำเกินนะ อยากเก็บแก้มต้องเอาเข้ามาประมาณตรงนี้หน่อยเก็บแก้มเฮ้ยฉันปัดหน้าฉันแรงไปปะวะ คือรีบอ่ะเก็บกับหน้านิดเดียวพอ ลงตรงกระบอกตาตรงนี้ แล้วก็ใช้แปรงพุ่มๆแบบนี้มาลง contour จมูกไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเก็บปีกจมูกก็เก็บ นี่ทำกรอบตาไปด้วยนะทำกระบอกตา เสร็จ อย่าไปย้ำคิดย้ำทำมันมาก ตรงอายแชโดว์เหมือนเดิม ใช้จนกว่าสีที่ใช้บ่อยๆจะหมดซึ่งใกล้แล้วนี่สีที่ใช้บ่อยๆเลยคือแถวล่างโทนชมพูถ้าวันไหนอยากให้หน้าตามันดูน่ากลัวน่าเกรงขามก็ใช้แถวบนนะสีน้ำตาลใช้สีชมพูอันนี้ ชอบมากอะใช้จนฮิตแพนฮิตฮิตแล้ว นี่ว่าสีแบบแน่นมากชอบ palette ตาฝรั่งเพราะว่าจะไม่ต้องมาฝนตาให้มันเจ็บอะไรบ่อยๆเข้าใจปะปืดเดียวรู้เรื่อง ไม่ต้องมาคอยปัดอะไรอยู่ได้กว่าสีจะออกเข้าใจไหม เสร็จ เข้าต่อไปปืด สีออกรู้เรื่อง แปรงนี้ค่อนข้างเจ็บลูกตามากเลย แต่ชอบใช้ว่ะ เรียวเทคนิคอันเนี้ย รู้สึกว่ามันจะบาดบาดหนังตานิดนึง นิดเดียวอะ รู้สึกว่าแปรงไม่ได้แบบ ไม่ได้นิ่มมากแต่แบบ ชอบใช้ว่ะ กูงงมาก เกลี่ยสีชมพูให้มันทั่วๆตาประมาณนี้ แปรงที่มันเล็กลงมาหน่อยนึง เออแบบแบนๆนะสีแจ๊ส ลงตรงไหนอะลงตรงแบบ ช่วงคัดเบ้าอะ หรือยังไม่ต้องไปเกี่ยมนะ ลงให้มันเป็น guideline ไปก่อน จิ้มใหม่ ไม่เข้ม วันนี้ Glitter เลย palette นี้มันต้องใช้นิ้วอะใช้สีอันนี้ Opulent ปาดมาหนึ่งปาด แล้วก็ ไปเลยกลางตา ยังไม่ต้องเกลี่ยนี่ แล้วก็ปาดทิ้งเพราะว่าไม่เอาแล้ว แล้วก็ใช้สี Glamour ลง หัวตาแบบนี้ ยังไม่ต้องเกลี่ย ทำข้างต่อไป หรือว่าจะใช้ Glamour ลงก่อนก็ได้อะปาดมาหนึ่ง แล้วก็ลงไปที่หัวตาก่อนเลย ก็ได้ Opulent นี่ ลงไป กลางตาถึงท้ายตา สองข้างมันยังเละเห็นไหมไม่เท่ากันหรอก แต่ว่าเราจะมาเกลี่ยใช้แปรงประมาณนี้ เออ เกลี่ย เออ เริ่มจาก สีอ่อนก่อนนะ มันจะได้ไม่ กระทบสีดำเอ้ยไม่ใช่ เริ่มจากสีอ่อนก่อน มันจะได้ค่อยๆเบนไป เจอสีเข้ม เปลี่ยนแปรงเพราะรู้สึกว่า อันเมื่อกี้มันไม่ทำให้ฟุ้งไง เออ เปลี่ยนแปรงที่มันดูแบบเป็นพุ่งๆแบบนี้ มา blend ขอบให้มัน ไม่มีรอยต่องี้ ฟุ้งๆงี้ เสร็จตาล่างใช้สีเดิม สีนี้ชอบมากสี Rolling เนี่ย ก็แตะไป แล้วก็มาลงตาล่างเลย โคนขนตา เช็ดโคนขนตา เสร็จ palette นี้จบ เขียนคิ้ว Brow it คือจะเขียนคิ้วหรือจะอายไลเนอร์ก่อนก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ strict อะแต่วันนี้จะปาดคิ้วไปนิดนึงก่อนแล้วกันใช้สีน้ำตาลอ่อน จิ้มนิดเดียว จิ้มนิดเดียวแล้วก็มาลงคิ้วให้มันเป็น โครงๆไว้ ผมโครงคิ้วนิดเดียวพอ สองข้าง ถ้าพอคิ้วเราเข้มไปแล้วเราก็ไม่ได้ไปลงเน้นอะไรมันใช่ปะลงเฉพาะ ตรงที่ มันอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาใช้ดินสอเขียนคิ้วอีกทีหนึ่งโอเค ลงไปแค่นี้แหละพอละสีอ่อนเราจะไม่ใช้สีเข้มอันนี้ ลงเป็นอายไลเนอร์ ลงไปให้มันชิดกับขนตาบน ปาดๆไป ต้องมาซีเรียส โอเค ประมาณนี้เราจะมีเงาความดำขึ้นมาเทียบกับสองข้าง ทีนี้ขั้นตอนสำคัญ เคาะออกเลยนะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบ fall out เวลาเรากรีดอายไลเนอร์นิดหนึ่งอายไลเนอร์ อันนี้พอ ป่ะให้มันมีหางออกมา แล้วก็เติมตาล่างตรงแบบ แล้วก็ไอเดีย dolly eye ขีดไว้สัก 2-3 ทีพอ ให้มันเป็นเส้นบางๆ กะกะเอานะ ถ้าไม่เท่ากันก็ อย่างนั้น แล้วก็ลากสีดำใต้ตา แล้วก็ 1 2 3 4 ประมาณ 4 ครั้ง จบกับอันนี้ เกลี่ยไอ้เส้นใต้ตาให้มันดูไม่ชัดมาก แล้วทีนี้ ตอนที่เราวาดไอ้อายไลเนอร์เนี่ยมันจะมี fall out ลงมานิดนึงนะ เราก็ใช้ แรงปัดแก้มไม่แหละ เก็บ ความ fall out ต่อไปทำ dolly eye ใช้ BBIA Linen Beige เบอร์ 11 ให้มันมีแบบ dolly eye ขึ้นมา ว่าเรา อยากเป็นคนแบ๊วเป็นคนที่พูดโดยจะไม่ complain ว่า you have attitude อะเขาจะแบบ เอามันขึ้นไปตรงหัวตาด้วยนิดนึง โอเค แล้วก็เราจะมาเกลี่ย เลย ความป๊อปของหัวตา ต้องไม่กลัวว่ามันจะ ขาวเกิน เดี๋ยวมันก็หายไปเอง เกลี่ยไม่ให้มันเป็นเส้นเกินไป กลับมาที่คิ้วอีกรอบนึง ต่อไปใช้ Cathy Doll สี Dark Brown มาเติมตรงหางคิ้วให้มันคมๆ ปกติเป็นคนโค้งคิ้วสองข้างไม่ตรงกันอะคือมันจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะอะ คิ้วสองข้าง ตามยถากรรม โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้แบบ สองข้างไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ แต่ก็ ไม่เป็นไร เราจะมาทำไฮไลท์หัวตากันใช้ Benefit Cookie แตะกลางตาเพิ่มนิดนึง เพิ่มความสดใส ปัดแก้ม 2AN อันนี้พยายามจะใช้ให้หมดเพราะว่า สีอ่อนมากเวอร์ 2AN ปัดได้ทั่วหน้าคือเรื่องจริง เราใช้สีชมพู จมูกก่อนเลย หน้าผาก ปากนิดหน่อย และทีนี้เราจะขยี้มันเยอะๆแล้วก็มาลงกลางหน้า ขยี้ลงกลางหน้า ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นสีหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไร ต่อไปใช้สีที่เข้มขึ้น Oh My Blush สี Winter อันนี้ ชอบมาก ใช้มา3ตลับแล้วมั้ง ใช้แปรงพุ่มๆเหมือนเดิม ลงประมาณตรงนี้ ตาดำ เรียกว่าอะไร ไม่ใช่ตาดำอะเรียกว่าอะไร กลางตาดำไปจนถึงหางคิ้ว กลางตาดำไปจนถึงหางคิ้ว กำหนดบริเวณให้หน้าเรามันไม่แบบบานออกไป ในกล้องไม่ค่อยเห็นสี blush เลย ทำไม อาจจะหยุด blush ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะ แต่ชีวิตจริงมันจะเกินไหม Hyper Curl 99 บาท เลิศ โอ้ ก่อนจะใช้ Hyper Curl จะใช้ Judy Doll มาปัดขนตาล่าง
ไป
ตาล่างเสร็จขนตาบนต่อ Hyper Curl ราคาแพงอะไรมันจะมาสู้ Hyper Curl ได้ อาจจะมีแต่ก็ใช้เพื่ออะไรนะเมื่อเรามีของที่เข้ากับเราได้อยู่แล้ว ไวและหนาและยาว ไม่ดัดนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าเวลาดัดแล้วมันปัดไว้คาร่ายากขนตามันชอบขึ้นไปชนหนังตา แล้วก็ต้องเอาแปรงเนี่ยมาเก็บตรงเนี้ยมาคาร่าที่มันเลอะหนังตานะ ก็ยี้ได้เลยนะ Maybelline Hyper Curl ต่อไปทาปาก ปากวันนี้จะใช้ Peripera Ink Velvet เบอร์ 8 และใช้ Maybelline 220 Ambitious Peripera เนี่ยเอาไว้เป็นพื้น เกินปากจริงไว้นิดนึงเพราะว่าปากเดิมเรามันเล็กไง เสร็จ Peripera จบงาน ต่อไปเราก็จะเกลี่ยให้มันเกินวันนิดนึง เป็นบริเวณฟุ้งๆ โอเค ฟุ้งแล้วใช้นี้ Maybelline สี Ambitious อันนี้เลย ลิปติดฟัน ซับ หรือไม่ก็ไปเช็ดฟันเอาตอนที่มันติด เช็ด โอเค ทำผม เฮ้ย ลืมทาไฮไลท์นะ ใช้อันนี้รอบหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยแก้มเริ่มแหลง ไฮไลท์ใช้แปรงอันนี้กับ Benefit เสร็จไฮไลท์ ให้หน้าผ่องเป็นยองใยเป็นจุดๆ ลงไปในจุดที่เราอยากให้สีมันขาวขึ้นมานิดนึงเนี่ยชอบให้ตอนนี้มันแบบขาวเข้ามานิดนึง เพราะว่าบางคนมีร่องระหว่างคางกับแก้มอ่ะ คือมันขาวเข้ามานิดนึงก็จะดี ลงตรงนี้ ลองแก้ม พอ ทำผม แต่ละวันก็ไม่ได้แสกเท่ากันทุกวันหรอก มัดผมเสร็จแล้วก็ม้วนเลย เน็ตใช้กิฟต์ตัวอยู่โอเคแล้วก็อันนี้ ผมตรงนี้ ให้มันดู ไปปังต่อไปใส่ตุ้มหู เหมือนยางแอร์ ถ้าไม่มีแสงก็จะประมาณนี้ เลยแปลกๆปะเพราะว่าแสงมันเป็นแบบแสงสีฟ้า พยายามจะคุมเวลาแต่งหน้าให้ไม่เกิน30นาทีแต่มันเกินแต่งทั้งแต่งหน้าและทั้งผมเนี่ยประมาณสัก40นาทีแต่ว่าวิดีโอที่ตัดมาก็อาจจะไม่ถึง โอเคลืมอีกอย่างหนึ่งลืมฉีดสเปรย์ setting spray ปกติก็จะใช้ Sephora แต่วันนี้ใช้อันนี้ให้ดูว่ามันเหมือนการใช้สเปรย์ฉีดผมมาฉีดหน้าไม่ค่อยชอบ feeling อะ ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ค่อยชอบอันนี้แต่ก็ ซื้อมาแล้วก็ใช้ให้หมด โอเค1 2 3ต้องการหายใจนะ ตึงหน้าตึงมาก พัด เพิ่งกันคิ้วไปด้วยแม่งแสบตรงที่กันคิ้วเลย เฮ้ก็ประมาณนี้ ไปบินจาการ์ตานะคะ โอเคและนี่คือลุคของ แอร์โฮสเตส <laughs> ไม่อยากพูดคำนี้เลย และนี่คือลุคของ Flight Attendant สายการบินอันดับหนึ่งของโลก เวอร์ปะ